ตั้งแต่ปี 1922 ถึง 1991 สหภาพโซเวียตปกครองพื้นที่กว้างใหญ่ของโลกตะวันออก และไม่มีใครเทียบได้ ในการออกแบบเครื่องจักรขนาดมหึมาและแหวกแนว ในตอนที่แล้วเราได้เห็นรถถังเลเซอร์สัตว์ประหลาดทางทะเล แม้กระทั่งป้อมปราการบินได้ แต่นั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของความหลุดโลกแห่งอดีตสหภาพโซเวียต และในคลิปนี้ครับ ขอนำคุณผู้ชมกลับมายังภาคต่อของความหลุดโลก ตั้งแต่รถถังโฮเวอร์คราฟต์เรือดำน้ำที่บินได้ ไปจนถึงเฮลิคอปเตอร์สามเหลี่ยม จะมีอะไรหลุดโลกบ้างนั้น รู้ไว้ใช่ว่าจะพาไปชมครับ กับภาคต่อของเครื่องจักรหลุดโลกแห่งอดีตสหภาพโซเวียต รถถังโฮเวอร์คราฟต์ในปี 1959 คริสโตเฟอร์ คอกเกเรล วิศวกรชาวอังกฤษ เดินทางข้ามช่องแคบอังกฤษโดยยานโฮเวอร์คราฟต์ต้นแบบของเขา หลายคนคิดว่าเขาคือบิดาผู้สร้างเทคโนโลยีโฮเวอร์คราฟต์แต่จริงๆ แล้วแนวคิดของเรือโฮเวอร์คราฟต์นั้นถูกเปิดตัวครั้งแรกในสหภาพโซเวียต ย้อนกลับไปในปี 1935 โดยวิศวกรวลาดิเมียร์เลฟคอฟ หลังจากการทดลองเทคโนโลยีเบาะลมหลายครั้ง และประสบความสำเร็จสำหรับภูมิประเทศที่ยากลำบาก เลฟคอฟตระหนักถึงศักยภาพที่แท้จริงของเทคโนโลยีนี้ ดังนั้นในปี 1937 ต้นแบบของ L5 จึงถูกสร้างขึ้น เลฟคอฟตัดสินใจพัฒนาเทคโนโลยีไปอีกขั้น นอกเหนือจากแนวคิดเรื่องยานเกราะจู่โจม เขาเสนอแนวคิดเกี่ยวกับรถถังโฮเวอร์คราฟต์ที่ทำงานได้อย่างเต็มรูปแบบ ข้อกำหนดที่เสนอระบุว่ามันจะมีความยาว 10 เมตร สามารถลอยสูงได้ 25 เซนติเมตร และมีป้อมปืนที่ติดตั้งปืนกล เครื่องยนต์ M25 2 เครื่องจะให้กำลัง 1,400 แรงม้า และมีน้ำหนักมากกว่า 9 ตันเล็กน้อย ซึ่งนั่นจะช่วยให้ทำความเร็วได้ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่มีข้อเสียอย่างหนึ่งคือ เพื่อความรวดเร็วทำให้ต้องลดน้ำหนักบรรทุกลง หมายความว่าเกราะของมันหนาเพียง 1.2 เซนติเมตรทำให้มันเป็นเป้าหมายที่ง่ายดายสำหรับปืนใหญ่ต่อต้านรถถัง น่าเสียดายที่สหภาพโซเวียตล่มสลายในปี 1991 ก่อนที่จะสามารถผลิตได้เต็มรูปแบบ MENDELEEV TANK การออกแบบรถถังมีการพัฒนาอย่างมากในหลายปีที่ผ่านมา แต่ในยุคแรกๆ รถถังมันเป็นอะไรไปไม่ได้มากกว่ากล่องเหล็กขนาดใหญ่ ในปี 1911 ก่อนสหภาพโซเวียตจะก่อตั้งขึ้น รถถังแมนเดเลฟได้รับการออกแบบขึ้น มันดูเหมือนกับกล่องรองเท้ากว้าง 10 เมตร ยาว 13 เมตร กล่องสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้มีเกราะหนา 100 มิลลิเมตร ถูกออกแบบมาให้บรรทุกลูกเรือ 8 คน ซึ่งจะใช้ปืนใหญ่คาเนตขนาด 120 มิลลิเมตร ควบคู่ไปกับปืนกลเบาในป้อมปืนด้านบน ปืนใหญ่จะหมุนไปทางซ้ายและขวา รวมทั้งขึ้นและลงได้ และมีระบบการหดตัวแบบพิเศษ แทนที่จะติดตั้งแบบตายตัวทำให้มันมีความซับซ้อนอย่างไม่น่าเชื่อสำหรับเวลานั้น แต่ส่วนที่ซับซ้อนที่สุดของการออกแบบเป็นระบบขับเคลื่อนของมัน นอกจากใช้ล้อแบบสายพาน แล้วยังใช้ระบบการสะเทือนแบบลูกสูบ Pneumatics ช่วยให้ล้อแต่ละล้อสามารถปรับตัวได้ตามสภาพภูมิประเทศ ตัวรถถังสามารถลดบังเกอร์ลงได้เมื่อจำเป็น เปลี่ยนตัวเองเป็นป้อมปราการเคลื่อนที่ ยิ่งไปกว่านั้นมันปรับเปลี่ยนรูปแบบให้ใช้บนรางรถไฟได้ โดยมันสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยตัวเอง หรืออาจถูกลากจูงโดยรถไฟ ทั้งหมดที่ว่ามานี้มันดูดีมาก ยกเว้นเมื่อดูต่อที่น้ำหนัก 173 ตันของมัน เมื่อพิจารณาจากน้ำหนักรถถังสมัยใหม่ ส่วนใหญ่หนักประมาณ 60 ตัน เมนเดเลฟหนักเกือบ 3 เท่า ทำให้มันช้ามาก และยากต่อการควบคุม โดยเหตุนี้โครงการจึงไม่เคยเกิดขึ้นจริง มันล้มเหลวในการหาผู้สนับสนุนทางการเงิน และรัฐบาลปล่อยให้มันเป็นแค่แผนบนเศษกระดาษ T-42 ในปี 1951 สหรัฐอเมริกาได้ผลิตรถถังต้นแบบชื่อ T-42 รถถังขนาดกลางคันนี้มีน้ำหนัก 36 ตัน ได้รับการออกแบบมาให้เป็นรุ่นที่หุ้มเกราะหนากว่ารถถัง M46 แพตตันยอดนิยม แต่ที่น่าสนใจคือ T-42 มีชื่อเดียวกันกับรถถังโซเวียตที่ออกแบบในปี 1930 แต่มันไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกันกับสัตว์ประหลาดหนัก 112 ตัน T-42 Super Heavy Tank ตัวรถยาวประมาณ 18 เมตร กว้างประมาณ 3.6 เมตร นอกเหนือจากขนาดและน้ำหนักที่มากกว่ากัน 2 เท่าของน้ำหนักรถถังมาตรฐานในสมัยนั้น คุณสมบัติที่โดดเด่นของสัตว์ร้ายที่แปลกประหลาดนี้ คือจำนวนของป้อมปืนที่ติดอยู่ด้านหน้า แผนผังอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ แสดงให้เห็นการออกแบบป้อมปืน 3 ป้อม หรืออาจมากถึง 5 ป้อม ทั้งหมดมีปืนขนาด 107 มิลลิเมตร เป็นปืนในป้อมหลัก ป้อมที่เล็กกว่าติดตั้งปืนต่อต้านรถถังขนาด 45 มิลลิเมตร ปืนและปืนกลมากถึง 5 กระบอก ในขณะที่เกราะของมันนั้น ทางด้านหน้าหนา 89 มิลลิเมตร สิ่งนี้เกือบจะเป็นป้อมปราการเคลื่อนที่ มันขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลหลายเครื่อง ที่ให้กำลังถึง 2,000 แรงม้า เทียบกับรถถังสมัยใหม่ที่มีกำลังขับ 1,200 ถึง 1,500 แรงม้า ถือว่าเหลือเชื่อสำหรับรถถังที่ออกแบบมาเกือบ 100 ปีที่แล้ว ปัญหาเดียวของมันคือ ไม่สามารถสร้างให้รถถังใช้งานได้จริง เนื่องจากการคาดคะเนว่าเครื่องยนต์เหล่านี้จะทำให้มันมีความเร็วประมาณ 27 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดังนั้นแม้จะมีอานุภาพการยิง แต่มันก็เชื่องช้าเกินไปสำหรับการเคลื่อนที่ทางยุทธวิธีของรถถัง และมันก็มีต้นทุนที่สูง เมื่อพิจารณาความคุ้มค่าแล้ว สัตว์ร้ายตัวนี้จึงไม่เคยสร้างมันขึ้นมาแม้แต่ตัวต้นแบบ ถึงกระนั้นมันก็ทำให้ T-42 ของสหรัฐเสียหลักไปเล็กน้อย MAZ 2000 แม้ว่าการออกแบบของโซเวียตที่หลุดโลกที่สุดจะทำขึ้นเพื่อการทหาร แต่อย่างน้อยมีอยู่หนึ่งอย่างที่สร้างขึ้นโดยคำนึงถึงการใช้งานเชิงพาณิชย์มากกว่า นั่นคือ MAZ 2000 ยังจำรถบรรทุกขีปนาวุธในภาคแรกได้หรือเปล่าครับ นั่นไม่ใช่ทั้งหมดที่มาร์สร้างขึ้นในสมัยสหภาพโซเวียต ในปี 1985 บริษัทได้เริ่มพัฒนา MAZ 2000 หรือที่เรียกว่าเพเรสตอยกา รถบรรทุกหัวลากกึ่งพ่วงที่สร้างความตื่นเต้นเมื่อเปิดตัวครั้งแรกในงานปารีสมอเตอร์โชว์ปี 1988 มาส 2000 แตกต่างจากรถบรรทุกอื่นๆในสมัยนั้น โดยมีพื้นฐานการออกแบบแบบ modular หมายความว่าเครื่องยนต์ กระปุกเกียร์ แม้แต่เพลาทั้งหมดติดตั้งแบบถอดออกได้ สามารถสลับออกและปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับการใช้งาน ตัวถังของรถบรรทุกทำจากไฟเบอร์กลาส และการออกแบบให้มีแรงต้านอากาศต่ำ รถสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 129 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากประสบความสำเร็จที่งานปารีสมอเตอร์โชว์ มาส 2000 ก็พร้อมที่จะปฏิวัติการออกแบบรถบรรทุกทั่วโลก แต่แล้ว 3 ปีต่อมาในปี 1991 สหภาพโซเวียตก็ล่มสลาย เงินทุนก็หมดลงอย่างกระทันหัน และมาสไม่สามารถรวบรวมเงินสดเพื่อนำรถบรรทุกเข้าสู่การผลิตได้ ต้นแบบทั้งสองคันที่สร้างขึ้นสำหรับมอเตอร์โชว์ครั้งนั้น ได้รับการเก็บรักษาไว้ในมินสก์ซึ่งยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ มิล V-12 เมื่อพูดถึงเฮลิคอปเตอร์ในประวัติศาสตร์ สหภาพโซเวียตคือราชาแห่งท้องฟ้าอย่างไร้ข้อโต้แย้ง นี่คือเฮลิคอปเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยสร้างมา มันมีลำตัวยาว 37 เมตร และปีกกว้าง 67 เมตร พาดผ่านใบพัดทั้งสองใบ สัตว์ประหลาดตัวนี้แม้เครื่องเปล่าจะมีน้ำหนักมาก แต่โรเตอร์คู่ที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบ 2 ตัว ให้ความเร็วสูงสุด 257 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยมีพิสัยทำการ 500 กิโลเมตร มันถูกออกแบบให้เป็นเฮลิคอปเตอร์สำหรับยกของหนักแห่งอนาคต สามารถขนส่งขีปนาวุธข้ามทวีปไปยังพื้นที่ห่างไกลเพื่อซ่อนมันได้ ในขณะที่การพัฒนาได้รับอนุมัติในปี 1962 การทดสอบคุณสมบัติโรเตอร์คู่ใช้เวลาถึง 6 ปีจึงจะเสร็จสมบูรณ์ แต่หลังจากนั้นจุดประสงค์ที่ได้รับการออกแบบมาแต่เดิมก็หายไป ดาวเทียมสหรัฐที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ สามารถตรวจจับที่เก็บขีปนาวุธจากอวกาศได้ทำให้กลยุทธ์การซ่อนตัวระยะไกลนั้นไร้ประโยชน์ไปโดยปริยาย โดยเหตุนี้เฮลิคอปเตอร์ขนาดยักษ์ลำนี้จึงไม่เคยถูกนำไปผลิต และมีเพียงเครื่องต้นแบบ 2 เครื่องเท่านั้นที่เคยสร้าง มิล Mi-32 ในขณะที่ออกแบบเฮลิคอปเตอร์ 2 ใบพัดนั้น เป็นนวัตกรรมใหม่ที่น่าสนใจในทศวรรษที่ 1960 แนวคิดของการมี 3 ใบพัดนั้น แม้กระทั่งทุกวันนี้ก็เป็นแนวคิดที่หลุดโลก แม้ว่านี่เกือบจะเป็นความจริงสำหรับสหภาพโซเวียต เมื่อพวกเขามาพร้อมกับแนวคิดของการออกแบบมิล Mi-32 ย้อนกลับไปในปี 1982 มันเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่มีโรเตอร์ใบพัดติดอยู่ในแต่ละมุม เห็นได้ชัดว่าเฮลิคอปเตอร์ที่ดูหลุดโลกนี้ ได้รับการออกแบบเพื่อวัตถุประสงค์ทางทหาร ทำหน้าที่เป็นผู้ขนส่งประเภท super heavy ปั้นจันลอยฟ้าที่บรรทุกได้มากถึง 60 ตัน สลิงภายนอกที่ติดอยู่กับตัวเครื่องทั้ง 3 มุม เชื่อมต่อกันเป็นหนึ่งเดียว โดยคานทั้งสองที่ติดกับห้องนักบินยาว 40 เมตร ในขณะที่คานที่ 3 จะยาว 36 เมตร ในแต่ละคานสามารถบรรจุถังเชื้อเพลิงและอุปกรณ์ต่างๆได้ ตัวใบพัดได้รับการออกแบบมาให้ขับเคลื่อนด้วย 2 เครื่องยนต์ต่อ 1 ใบพัด เมื่อรวมทั้งหมด 6 เครื่องยนต์ทำงานพร้อมกัน Mi-32 จะทำงานด้วยกำลังประมาณ 60,000 แรงม้า ทำให้บินได้ไกลกว่า 1,200 กิโลเมตร ความเร็วสูงสุด 225 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันถูกส่งไปยังสภารัฐมนตรี และคณะกรรมการกลางของโซเวียตเพื่อขออนุมัติ แต่ถึงแม้จะมีข้อเสนอแนะที่ดี แต่การอนุมัติไม่ได้เกิดขึ้น และน่าเศร้าที่ Mi-32 ไม่เคยเห็นขั้นตอนแม้แต่ต้นแบบด้วยซ้ำ VVP-6 หากคุณคิดว่าโรเตอร์ 3 ตัวถือว่าหลุดโลกไปแล้ว แน่นอนว่าไม่มีใครที่จะออกแบบเครื่องบินด้วยโรเตอร์มากมายอย่างนี้ นอกจากพวกโซเวียต ที่สำนักยาโคฟเลฟในช่วงกลางทศวรรษที่ 1960 โครงการ GDP-6 ได้เสนอให้สร้างเฮลิคอปเตอร์หลายใบพัดขนาดใหญ่ ที่ออกแบบมาเพื่อบรรทุกน้ำหนักบรรทุกพิเศษ ผลลัพธ์ก็คือ VVP-6 ลำตัวยาว 49 เมตร กว้าง 20 เมตร ยาวและกว้างพอๆกับเครื่อง Boeing 777 โดยมีใบพัด 6 ใบติดอยู่ โรเตอร์เหล่านี้จะขับเคลื่อนโดยเครื่องยนต์เทอร์โบแฟน 24 ตัว โรเตอร์แต่ละตัวจะขับเคลื่อนด้วย 4 เครื่องยนต์ ใบพัดเหล่านี้จะสามารถหมุนไปในทิศทางต่างๆ เพื่อทำให้ยานมั่นคง หรือหมุนช้าลงเพื่อให้มันบังคับทิศทางได้ รูปร่างที่ยาวและการออกแบบที่ผิดหลักอากาศพลศาสตร์ทำให้มันดูเหมือนก้อนอิฐบินได้ แรงขับทั้งหมดที่โรเตอร์สร้างขึ้น จะทำให้มีน้ำหนักบรรทุกได้มากถึง 50 ตัน สมบูรณ์แบบสำหรับขีปนาวุธนิวเคลียร์จากพื้นสู่อากาศ ซึ่งสามารถติดตั้งได้อย่างสะดวกสบาย ควบคู่ไปกับเครื่องมือที่สร้างขึ้นสำหรับปล่อยในขณะที่กำลังบินอยู่ แต่นั่นไม่ใช่สิ่งเดียวที่มันสามารถบรรทุกได้ ตัวเครื่องสามารถดัดแปลงได้เพื่อให้สามารถบรรทุกทหารเสบียง หรือแม้กระทั่งเครื่องบินขึ้นอยู่กับภารกิจ นั่นหมายถึงมันสามารถเปลี่ยนเป็นยานบินบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ได้ เหมือนกับในภาพยนตร์ของมาเวล น่าเสียดายที่โครงการนี้จบลงเหมือนกับ MI-32 และ MI-12 ความต้องการขนส่งขีปนาวุธหมดความจำเป็นลง VVP-6 เคยมีชีวิตขึ้นมาบนกระดาษ และล่าสุดก็ในภาพยนตร์ของ Avengers Antonov AN-14HH ในภาคแรกเราได้รู้จัก M15 Belfarger ซึ่งออกแบบมาเพื่อทดแทนเครื่องบินปีก2ชั้น AN2 ของเก่าที่มีชื่อเสียง ในขณะที่ Belfarger ไม่สามารถทำได้โดยเหตุผลหลายประการ แต่มันไม่ได้เป็นทางเลือกเดียวในการทดแทน AN2 AN-14 เครื่องบินอเนกประสงค์ที่ใช้เครื่องยนต์คู่ผลิตในปี 1966 มันถูกออกแบบมาให้สร้างบำรุงรักษาและบินได้ง่าย ปัญหาเดียวก็คือ AN2 ทำงานได้ดีเกินไป โดยสามารถขายได้มากกว่า 18,000 เครื่อง และบางลำก็ยังใช้งานอยู่จนทุกวันนี้ แต่มันก็ล้าสมัย โซเวียตมุ่งมั่นที่จะปรับปรุงความเป็นเลิศให้ AN-14 ลำใหม่ของพวกเขา มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยให้เป็นรุ่น AN-14HH ที่ติดตั้งเทคโนโลยีเบาะลมขนาดใหญ่ที่ด้านล่างของมัน ทำให้มันสามารถลงจอดบนน้ำ น้ำแข็ง หรือหนองน้ำได้ทุกที่ แต่นั่นเป็นจุดเปลี่ยนเมื่อนักบินทดสอบประเมินว่าเครื่องบินบังคับได้ยาก และคุณสมบัติด้านอากาศพลศาสตร์ที่แย่ ระบบโฮเวอร์คราฟต์ทำให้ความจุของเครื่องหายไปอย่างมาก การทดสอบยังคงดำเนินต่อไปจนกระทั่งปี 1986 แต่ AN-2 รุ่นเดิมยังคงดีกว่า เครื่องรุ่นนี้จึงถูกปิดโครงการไปเนื่องจากความห่วยของมัน Typhoon Class Submarine เรือดำน้ำชั้นไต้ฝุ่น เครื่องจักรของสหภาพโซเวียตอาจครองสถิติโลกเหนือท้องฟ้า มีการสร้างเฮลิคอปเตอร์ที่ใหญ่ที่สุด และเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุด แต่พวกเขายังครองอำนาจใต้ผืนน้ำอีกด้วย โดยการสร้างเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ชั้นไต้ฝุ่นขนาดมหึมา ในทศวรรษ 1970 ไต้ฝุ่นเป็นเรือดำน้ำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีการสร้างมา มันยาวกว่า 175 เมตร ยาวเกือบเท่ากับ 2 สนามฟุตบอล เมื่ออยู่ใต้น้ำมันสามารถแทนที่น้ำได้ประมาณ 48,000 ตัน เมื่อเทียบกับสหรัฐอเมริกา เรือดำน้ำชั้นโอไฮโอที่ใหญ่ที่สุดที่เคยสร้างมาของกองทัพเรือสหรัฐ มีระวางขับน้ำเพียง 19,000 ตันเท่านั้น โดยขนาดที่ใหญ่โต มันรองรับลูกเรือได้ถึง 160 คน ที่สามารถอยู่ใต้น้ำได้เป็นเวลาหลายเดือน โดยที่ไม่ต้องโผล่ขึ้นมาเลย เรือดำน้ำลำนี้ยังมีซาวน่า โรงยิม ตู้เกมอาร์เคด และมีแม้กระทั่งสระว่ายน้ำในร่มขนาดเล็ก แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด ยังมีห้องสำหรับเลี้ยงสัตว์ 2-3 ตัวบนเรือ เช่นนก และแม้แต่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำขนาดเล็ก แม้แต่ห้องโถงก็ยังดูกว้างขวาง เทียบกับเรือดำน้ำอื่นๆในสมัยนั้น ซึ่งแทบจะไม่มีที่ว่างเพียงพอสำหรับให้ลูกเรือได้นอนได้ครบคน เมื่อเปรียบเทียบกันไต้ฝุ่นก็เปรียบได้กับโรงแรมใต้น้ำเลยทีเดียว แต่ทำไมโซเวียตต้องสร้างเรือลำนี้ให้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ แน่นอนไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของลูกเรือ คุณพิจารณาถึงขีปนาวุธนิวเคลียร์ข้ามทวีป ยาวเกือบ 12 เมตร หนัก 40 ตัน ที่แต่ละลูกราคามากกว่า 30 ล้านดอลลาร์จำนวน 20 ลูกที่พวกมันบรรทุกอยู่ และติดตั้งพร้อมกับเครื่องยิง เรือดำน้ำยักษ์เหล่านี้ถูกสร้างขึ้นด้วยกัน 6 ลำ มีมูลค่ารวมกันประมาณ 3.6 พันล้านดอลลาร์ เพื่อเป็นการค้านอำนาจทางนิวเคลียร์ โดยพวกมันจะซุ่มซ่อนอยู่ที่ใดที่หนึ่งที่ก้นมหาสมุทร พวกมันจึงเป็นเงามืดที่น่ากลัวของสงครามนิวเคลียร์ โชคดีที่สงครามเย็นสิ้นสุดลง ทำให้ตอนนี้เรือส่วนใหญ่ได้ปลดประจำการแล้ว เหลือเพียงลำเดียวที่ยังประจำการอยู่ แม้ว่าจะครบกำหนดปลดประจำการในปี 2026 จนกว่าจะถึงตอนนั้น ใครจะรู้ว่ามันซุ่มซ่อนอยู่ที่ไหน ยูชาคอฟ Flying Submarine แนวคิดของเรือดำน้ำที่บินได้ ปรากฏในนิยายตั้งแต่ปี 1912 โดยมีหนังสือชื่อ Flying Submarine โดย Percy Westerman แม้ว่ามันเป็นเรื่องของเรือดำน้ำที่บินได้ด้วยใบพัดเล็กๆ ที่ติดอยู่ด้านหน้า ซึ่งเป็นไปไม่ได้ตามกฎของอากาศพลศาสตร์ แต่ในปี 1934 แนวคิดนี้ได้ถูกนำมาขยายเพิ่มเติม โดยนักศึกษาโซเวียต สาขาวิศวกรรม บอริส ยูชาคอฟ และแทนที่จะออกแบบเรือดำน้ำให้บินได้ เขากลับไปออกแบบเครื่องบินที่สามารถจมอยู่ใต้น้ำได้ และมีอุปกรณ์ของเรือดำน้ำ ถ้ามันได้ผลในทางทฤษฎี เครื่องบินลำนี้จะสามารถสอดแนมเรือข้าศึกได้ ก่อนที่จะดำลงใต้น้ำและซุ่มโจมตี โดยทำหน้าที่ของเครื่องจักรสงคราม2ชนิดในเครื่องเดียว มันจะขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์3ตัว และสามารถยิงตอร์ปิโดได้ และรวมถึงหอบังคับการและกล้องส่องผิวน้ำเหมือนเรือดำน้ำปกติ เครื่องบินจะบินออกสู่ทะเล ลงจอดบนทุ่นของมันเหมือนเครื่องบินทะเลทั่วไป จากนั้นตัวเครื่องจะสูบน้ำให้ท่วมช่องว่างภายในปีกของมันและลำตัว และเครื่องก็จะจมสู่ใต้น้ำ บนกระดาษมันดูเหมือนเครื่องจักรที่สมบูรณ์แบบอย่างประหลาด แต่มีข้อผิดพลาดทางเทคนิคมากมาย อย่างแรกยูชาคอฟไม่เคยลงรายละเอียดวิธีที่เขาปิดผนึกเครื่องยนต์จากน้ำทะเล บวกกับขั้นตอนการเพิ่มน้ำหนักตัวเพื่อดำน้ำมีความยุ่งยากและช้าเกินไป หมายความว่าการปฏิบัติภารกิจอาจถูกศัตรูสังเกตเห็นได้ง่าย แทนที่มันจะล่องหนเพื่อซุ่มโจมตี แม้ว่าจะมีโมเดลและแบบจำลองเครื่องบินอยู่มากมาย แต่ตัวเครื่องบินนั้นไม่เคยถูกสร้างมาก่อนในชีวิตจริง NIAIRK ในบรรดาทุกสิ่งที่เครื่องบินต้องการในการบิน มีคุณสมบัติที่สำคัญอย่างหนึ่งที่พวกเขาขาดไม่ได้ นั่นคือปีก ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ เครื่องบินต้องการปีกเพื่อสร้างแรงยกให้เครื่องบินบินขึ้นได้ เป็นสิ่งที่ทำให้ NIAIRK-1 ของโซเวียตมีลักษณะที่ต่างออกไป เนื่องจากเครื่องบินต้นแบบที่สร้างขึ้นในปี 1940 นี้ ปีกของมันได้รับการออกแบบให้ยืดหดได้ ลำตัวยาว 8 เมตร มีปีกคู่ขนาดเล็ก 2 ชุด พร้อม glide track ที่ติดอยู่ด้านข้าง ปีกเลื่อนแบบยืดสไลด์ ควบคุมด้วยไฮดรอลิกที่ยื่นออกไปเหนือลำตัว เมื่อยืดออกจนสุด พื้นที่ปีกจะเพิ่มเป็น 2 เท่า เพิ่มจาก 39 ตารางเมตร เป็น 92 ตารางเมตร ตอนนี้คุณอาจเกิดคำถามที่ว่าทำไมเครื่องบินต้องการปีกที่ยืดหดได้ มันเกี่ยวกับทฤษฎีการบินเล็กน้อย ในการบินขึ้นและลงทำได้ง่ายเมื่อเครื่องมีความเร็วต่ำ แต่ก็ต้องการปีกขนาดใหญ่ที่สร้างแรงยกที่เพียงพอ แต่เมื่อเครื่องขึ้นไปบนฟ้าแล้ว เครื่องบินต้องการลดแรงยกลง เพราะแรงยกจะเพิ่มแรงต้านที่ต้านการเคลื่อนที่ของเครื่องบินในอากาศ การทำให้ส่วนของปีกที่หดได้ สามารถลดแรงต้านและปรับปีกให้เหมาะสมกับความเร็วสูงได้ และเมื่อบินในภูมิประเทศที่ยากลำบาก ก็สามารถปรับปีกให้เหมาะสมกับความต้องการได้ ซึ่งฟังดูไม่เลวเลย แต่โจเซฟ สตาลิน ผู้นำในขณะนั้นเกิดสนใจในโครงการนี้มาก และยืนยันว่าเครื่องบินรุ่นนี้จะได้ใช้เครื่องยนต์ที่ทรงพลังที่สุดที่มีอยู่ ได้แก่รุ่น MI-106 แต่ MI-106 เป็นเครื่องยนต์ทดลองที่มีปัญหาเรื่องการระบายความร้อนมาก แม้ว่าเครื่องบินจะสร้างเสร็จในปี 1940 แต่มันก็บินไม่ได้ เพราะเครื่องยนต์ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ โดยสตาลินจะรู้หรือไม่ว่า เป็นผู้รับผิดชอบการแช่แข็งเครื่องบินที่น่าอัศจรรย์ลำนี้ Wick Aircraft Carrier เรือบรรทุกเครื่องบินวิก โรเบิร์ต บาตินี เป็นนักออกแบบเครื่องบินโซเวียตและนักวิทยาศาสตร์ ผู้มีชื่อเสียงในด้านการออกแบบเครื่องบินของเขา ในตอนที่ 1 เราได้พูดถึง VVA-14 ซึ่งเป็นยานพาหนะที่ใช้เทคโนโลยี Wing in Ground ที่ดูคล้ายกับยาน Millennium Falcon ใน Star Wars แม้ว่ามันจะดูล้ำยุค แต่นี่เป็นเพียงการเริ่มต้นของบาตินี เมื่อมองเห็นศักยภาพของการออกแบบแบบนี้ บาตินีจึงก้าวไปอีกขั้น และได้เสนอความมหึมาอันยิ่งใหญ่ที่สุด เรือบรรทุกเครื่องบินแบบ Wing in Ground เทคโนโลยีนี้ถูกใช้โดยเครื่องบินที่ปีกและลำตัวถูกออกแบบมาเป็นพิเศษ เพื่อสร้างแรงยกเมื่ออยู่ใกล้น้ำทำให้มันสามารถลอยขึ้นบนบ่ออากาศด้านล่างได้ สิ่งนี้จะเป็นยานพาหนะที่มีความเร็วเท่ากับเครื่องบิน ที่มีคุณสมบัติการบรรทุกน้ำหนักของเรือ และเรือที่บาตินี่นึกถึงก็คือ เรือบรรทุกเครื่องบินที่ขนาดใหญ่ที่สุด เจ้าสิ่งนี้อาจหนักถึง 5,000 ตัน แต่ยังสามารถวิ่งได้ที่ความเร็วสูงสุด 500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อพิจารณาจากเรือบรรทุกเครื่องบินสมัยใหม่ ที่เดินทางด้วยความเร็วสูงสุดเฉลี่ยประมาณ 56 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วระดับนี้จะทำให้สหภาพโซเวียตได้เปรียบเหนือศัตรูเป็นอย่างมาก น่าเสียดายที่บาตินีเสียชีวิตในปี 1974 หลังจากเสนอการออกแบบเหล่านี้ไม่นาน และในปี 1991 การล่มสลายของสหภาพโซเวียต หมายถึงการออกแบบเหล่านี้เหลืออยู่แค่ในหนังสือประวัติศาสตร์เท่านั้น ก็จบแล้วนะครับ กับภาคต่อของเครื่องจักรหลุดโลกแห่งสหภาพโซเวียต ขอบคุณสำหรับทุกการรับชม ก่อนจากกันไปบอกพวกเราหน่อยสิครับว่า การออกแบบใดที่คุณคิดว่าหลุดโลกมากที่สุด คอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างนะครับ หากคุณได้ชมถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้ติดตามกัน ก็สามารถกดปุ่มติดตามเพื่อรับชมคลิปอื่นๆของพวกเราได้สำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ